เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดพันสองร้อยคนสวยสามยกสามยกเพชรอะตอมแก้มสยาม จัดไปจัดไป
อ่าไม่เป็นไรครับเพชรจากสอสุรเกียรติอ่ะมาดูครับบนเวทีแก้มสยาม ลูกสาวของเพชรแสงโสมนะครับนี่จากนนท์กาเลนสำโรง จากปราสาทบ้านเบนว่ายังไงบ้านเบน บ้านเบนบ้านหนองอุ้มทุ่งศรีอุดม สาวผมเปีย
อ่า
สาวผมเปียเอาเอา
เพชรอะตอมแก้มสยาม
นับแล้วนับแล้วเข้ามุมกลางลูกเข้ามุมขาว อ่า
อืม
อ่าต่อครับเดินทางต่อ
เอาสู้สู้คนสวยสู้ มันต้องสู้อ่า แน่เพชรอะตอมแก้มสยาม
เอาถ้าโต้ตอบด้วยนะครับไม่โต้ตอบเดี๋ยวโดนนับนะครับเอานี่ครับ อาจารย์วรกิจบอกว่าพอแล้วพอแล้ว เออ
มันสวนบ่ทัน มันแท่งสวนได้มันได้อยู่
ทุกวัน มาสามยกนะคนสวยนะ เชิญเป็นโหมดมวยหญิงนะช่วงนี้ต่อเนื่อง
โอ้โหสับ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 
โหมดมวยหญิงต่อเนื่อง
อ่า
อ่าเพชรอะตอมกับแก้มสยามนี่ต้องรีบเลยล่ะนี่ ต้องรีบเลยคู่ต่อไป เพชรอะตอมกับแก้มสยาม
ออกเลยลูกออกอาวุธเลยลูก เอ้ยตบให้ตาย
เอาเฮ็ดรอดคนสวยเฮ็ดรอดอ่า สามยกสามยกเท่านั้น อ่า นี่สาวผมจุกกับสาวผมเปีย ใส่กันเลย ใส่กันเลย
สาวผมถูกว่ายังไงโดนเข่าของสาวผมเปีย
เพชร เพชรโนนม่วงสะเก็ดดาว
โอ
โอ้พ่อละพ่อละโอ้จัน
้ ทีมงาน
เออ
ทีมงานโบกธงครับ เอออ่า
เออเอาพอสมมาภาควรฝึกขึ้นเวที ให้หัวใจอยู่ไปกันทะลัก วันที่ห้าก็คงจะเจอกันที่ของเสียแหละ
ครับ
บ้านสวนสุขนะ
อ่า
วันนี้ชำระ
เอา
เอายกสองยกสองพี่น้อง
หน้าที่เดียวกันแต่ต่างสถานที่ครับ
ใช่ค่ะก็ยินดีทุกๆหน้าที่ทุกๆโซนที่โปรโมเตอร์เพิ่นให้เกียรติแล้วค่ะขอบคุณด้วยนะคะ
มาดูมวยหญิงคู่นี้ต่อครับบนเวที
สามยกพอนะจ๊ะ
เดินทางมาถึงเกมนี้ยกที่สองแล้วนะครับ ออกอาวุธครับ
รีบๆออกเลยจ้ะคนสวย
มวยหญิง
เออพี่น้องเขาถ่ายรุ่นถ่ายเชี่ยอีกหลายครูอยู่
อ่า มวยหญิงมวยหญิงเหลือเยอะวันนี้ ตอนเปรียบมวยนี่มวยหญิงมาเยอะมาก อ่าออกอาวุธแล้วต้องออกให้โดนด้วยนะครับ นอกจากโดนแล้วน้ำหนักต้องได้ด้วยนะครับอ่า มวยไทยองค์ประกอบมันเยอะครับ อ่ามามาขยับเข้าไป ขยันออกครับอาวุธนี่ ออกไปเรื่อยๆครับอย่าหยุดครับ จะหนักจะแรงก็แล้วแต่แต่ขอให้ขยันออกครับ
เออ
เดินเดิน มาล่องมาล่องมาล่อง
อ่ามันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
อ้าวแจ้งไปแจ้งไปทีมงานแก้มสยามครับ ทีมงานแก้มสยามสนใจเพิ่มเติมอีกไหม นี่เพชรอะตอมเขามีมาสองพันสามนี่ สองพันสามแก้มสยามสนใจไหมเอามา สุดท้ายครับสุดท้าย ยกสุดท้ายคู่ต่อไปมารอ เร็วเร็วเลยคู่ต่อไป เพชรโนนม่วงสะเก็ดดาว ขอบคุณจะเป็นทางการครับ
เยอะนะ ถ้าค่ายไหนที่ไม่ได้ รายการไหนที่ไม่ได้ค่ายมวยเมฆดำไปต่อยนี่รู้สึกว่า
ยกที่หนึ่งครับ กระเบนขาว
ว่าแฟนมวยจะบังตานะ
แก้วมาลัยอ้าว
เออ
กระเบนขาวโอ้โห เนี่ย
เดี๋ยวแก้วมาลัยก็จะถ้าไม่นอกลู่นอกทางก็จะตามกาลเกตไปนะเนี่ย
ไปถึงนู่นแล้วไปญี่ปุ่นตามญี่ปุ่นไปแล้ว
อ้าว
ดีไม่ดีไปถึงยุโรปนะได้ผัวฝรั่งกลับมา
อ้าวมีโอกาสมีโอกาสเห็นไหมเจ้า
เอาแก้วมาลัย
โลมาพอไอ้โลมาลูกบุญมีอย่างนี้โอ้ยวันนั้นไปชกที่ต่างประเทศมาได้มาสองล้าน สร้างบ้านให้พ่อ
ตีเข้าขวาก็เป็นขาว
โอ้
อ้าว แก้วมาลัยแม็กดำมวยไทยหลายคนนะครับ แพรวพราวอย่างนี้
เออกระชากมาอย่างนี้ กิ้งโคโลเข้าภาษามวยกิ้งโคโล อ้าวนี่นี่ แก้วมาลัย เอาแล้วเอาแล้ว พลิกมาเอา กระเบนขาวตีโต้มา อ้าวเสียงเชียร์ก็ทั้งกระเบนขาวทั้ง ฝั่งแก้วมาลัยก็ดังพอๆกันครับเพราะว่าทีมงานกองเชียร์เราเยอะทั้งคู่ โอ้นี่แข้งซ้ายของแก้วมาลัย ขวาคืนของทางกระเบนขาว
อ่า
โอ้ยเอาต่อยขวา
ต่อยขวา
หนึ่งที่
ตีของขวาไปที
กระเบนขาวโต้คืนแก้วมาลัย
ตีของขวากระเบนขาว
เอา
อ่า เขาจะมีแฝดอาจารย์ว่าคนนี้กระเบนขาวกระเบนทอง
เอาอย่างนี้ผมจะให้อาจารย์ภาคกระเบนขาวผมจะภาคแก้วมาลัยพอดีเลย
เอา เอาได้
คนละทาง
กระเบนขาว
ต่อยกันได้น่ารักนะ
กระเบนขาวเอาจะละเอาจะละ
กระเบนขาวอาจารย์เอาเลยตามสะดวกเลยเดี๋ยวผมจะเชียร์แก้วมาลัยคนละข้างเลย เอาเอาแล้ว กระเบนขาววันนี้ได้ใจได้เสียงเชียร์แล้วเอาตีเข่าขวาเอายังสิอาจารย์อิทธิศักดิ์ก่อนเอาเสียบคืนมาเหมือนกันแก้วมาลัย เอา เอาแล้วเออ โอ้โหสนุกสนุก แต่แล้วโอ้กระเบนขาวเอาแล้ว เสียงเสียพ่อเจ้าพระคุณลุนช่อง อ่าน่ารักทั้งคู่นะอ่าหน้าตา แต่ว่าออกอาวุธนี่หนักหน่วงรุนแรงเอาแล้ว หมดยกหมดยกหมดยกที่หนึ่ง ยกที่สองยกที่สอง กระเบนขาวแก้วมาลัย เอาเสียงเชียร์ทั้งสองมุมเชียร์เลยเชียร์เลย ให้กำลังใจ นักมวยตัวเอง กระเบนขาวก็สู้แก้วมาลัยก็ลุย อ้าว แก้วมาลัยกระเบนขาว กระเบนก็อย่าว่าไม่สำคัญนะอันตรายเหมือนกันนะปลากระเบนเนี่ยด้านหลังน่ะที่เป็นคมแหลมๆเนี่ย แต่วันนี้เป็นกระเบนขาวนักมวย เอาแล้วเอาแล้ว สี่พันนะสี่พัน เอา ดึงลงมาแล้ว พลิกหน้าโอ้เอาแล้ว แยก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  เออ ดูลีลาการห้ามของอาจารย์เพียรมาละคอง เออ เอาแล้วนี่ แก้วมาลัยกระเบนขาวโต้ เอาแยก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 อ่าช่วยช่วยกรรมการด้วยอย่าให้ตกเวทีนะต่างขอบเวที อ่าช่วยช่วย save นักมวยด้วย เอาแล้ว แก้วมาลัยแข้งซ้ายเอากระเบนขาวตีด้วยเข่าขวา ตีเข่าขวากระเบนขาวตีเข่าขวา แหม เอาแล้วได้คนละทีดีคนละอย่าง เอา เตะติดบัง แก้วมาลัยต่อยขวา ดึงลงมาโอ้กระชากมาแล้วตี หมุนมาโต้คืนกระเบนขาว แยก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 แต่เจียนอยู่เจียนไปทั้งคู่แล้ว ดูที่ว่าน้ำเลี้ยงใครจะดี แรงใครจะเหลือเยอะ กำลังใจเสียงเชียร์ก็มีทั้งสองมุมเอา เอา เอาช่วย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  save นักมวยด้วย เอาเอาแล้ว ตีกระเบนขาวตีเข่าขวา แม่ท่านอบตวิไลนี่ลุ้นอยู่ข้างๆหลังผมนี่เอ้ยเอ้ยแกว่าเชียร์แกเชียร์ทั้งสองกันแหละ เอาแก้วมาลัยตีเข่าซ้ายกระเบนขาวตีเข่าขวา เอาแล้วเอา โอ้โห เอาแล้ว ถีบ ดึงมาเอาตีโต้คืนกระเบนขาวโอ้โห เอาแล้วเอาแล้ว ได้ หมดยกที่สองเอาให้น้ำไปสั่ง สั่งชก ตีซ้าย ขาว ทำอะไร อ้าวโอ้
กระเบนขาวเตะขวาแก้วมาลัยเตะซ้าย กระเบนขาวเตะขวาแก้วมาลัยเตะซ้าย ท่านวิไลโม่ทองเชียร์สนุก โอ้ แต่มวยถูกคู่คนดูถูกใจนี่ โอ้ โอ้ มาอะไรกระเบนขาว ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ ชกกันต้องสนุกอย่างนี้ เอาใส่เข้าไปใส่เข้าไป เอา เอาต่างคนต่างเตะ เอาแทงเข้าซ้ายแทงเข้าขวาแทงเข้าขวาแทงเข้าขวาเอา โอ้ โอ้ อ่าสนุกนะมวยคนนี้สนุก เป็นมวยหญิงที่ชกกันสนุกมาก อ่า โอ้ อ่า นี่ แก้วมาลัยกระเบนขาว แก้วมาลัยกระเบนขาว โอ้ สวยทั้งคู่เลยคู่นี้ ถ้าสวยอย่างนี้ถ้ามีแฟนนี่ทำยังไง เอาหมดยกสุดท้าย เอาทั้งคู่ครับแลก แลกใจให้กันครับ ค่ายพี่ค่ายน้องเมฆดำมวยไทยออกอิทธิศักดิ์
ถือว่าเป็นค่ายพันธมิตรมวย
วันนี้ก็ดีเอาชกกันเองซะอย่างนี้
เอา แล้วก็ชูไปทางฝั่งแดง
เอาแจ้งเกิดแล้วครั้บแจ้งเกิดแล้วกระเบนขาว
โอ โอ
เอาแจ้ง้เกิดเอาร้องไห้แจ้งเกิดเนี่ย
ดีใจดีใจ เอาไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าน้ำตามันเสียกับความปลาบปลื้มความยินดี
อ่าคงแพ้มาเยอะ
อ่า